อีกป้าอ้อยเขามีเพื่อนเป็นปีศาจเยอะ
ดอกไม้อะไร รถยังไม่มาลูกเอ๋ย นี่มินน้อยมาเซลฟี่ดอกไม้สิลูก นี่มินน้อยมายืนดูสิดอกไม้สูงไหม
อ้าว
เอ็นมินน้อยสูงเท่าดอกไม้ไหม
ทำไมตรงนี้มันสวยจังเลยอ่ะ
มินน้อยมายืนดูสิลูก
ไม่ได้ ทำไมตรงนี้ปลูกทีหลังแล้วทำไมมันสูงกว่า
ดูฝีมือ ดูคนดูแลดูคนดูแลสวยไหม
คนนี้เหรอ
ปิดหน้าปิดตาแล้ว
ป๊าด
ยืนดูสิ มินน้อย
ปลูกทีหลังแต่สวยกว่า
สวยเลยมินน้อยยืนตรงนี้ลูก ยืนตรงนี้
โอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะมันสูงมาก
สูงกว่ามินน้อยเลย
อ้าว
โอ้
หามินน้อยไม่เจอแล้ว
ไหนยิ้มหน่อยสิลูกโซมือสองนิ้วนี่ โซมือสองนิ้วนี่สวยสวยสวยนี่
ตอนนี้ดอกคอสมอสกำลังออกดอกเยอะมากเลยคุณผู้ช้ม
โอ สวยเลยเข้าสีเสื้อมินน้อยเลย
นี่ก็มาส่งมินน้อย
อ๋อ ไม่ต้องเด็ดลูก
อ่ะแซมผมแซมผมแล้วแซมผมแล้ว
อ๋อ อ๋อจะเด็ดใส่ผมเหรอลูก
อ่ะแซมดอกแซมผมพี่เสือลุงเสือเร็ว
อ๋อ
มาเรามาถ่ายรูปคู่กันตรงนี้มา
โอ้ เด็ดให้หน่อยจะเหน็บผมจะเหน็บผม
เดี๋ยวจะลืมเด็ดให้ มายืนตรงนี้ก่อน โอ้โห โอ้โห
สวยนะ FC
ทำไมมินน้อย กลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยเนี่ย
<laughs>
เอาสีอะไรคะ
ดอกไม้สวยมาก
โอ
เอาสีอะไรสีนี้เหร้อ ขอปูนี่ขอปูขอดอกไม้ดอกหนึ่งค่ะบอกงี้
สีชมพู นี่ดาด้าก็เซลฟี่ด้วย
โอเคขอปูแล้วนะครับ
ดาด้าอยู่ฝั่งนี้นะโอ้โห
ใส่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวา
เอาหมวกออกก่อนดาด้าเขาจะไม่รู้ว่าเป็นดาด้าแล้ว
โอ้
เออ
ดาด้าสวยไหมดอกไม้ของดาด้ากับดาด้าอะไรสวยกว่ากัน
ดอกไม้สิคะ ดอกแพงก็ได้
<laughs>
ดอกไม้สวยมากนะคะคอ
ว่า
ที่น้อยขอปู
สมอส
ย่า104นะ
ย่า
เหรอ
เห็นยัง
ว่าแล้วเหรอ
ให้เสือลากเอามาให้
เห็นมีน้อยใส่ดอกไม้หรือยัง
อ่า
นั่งห่อตี 2เมื่อคืนนี้
เหรอ
ไอ้ยาดอกเล็กด้วยเหรอ
ดอกไม้อะไร
น่า
เอ้ยดอกไม้อะไรหอมได้ไหมเนี่ย
ดอกหญ้าใหญ่บ้านบาน
มีน้
อุ้ยหอมนะ
<laughs>
อยมาปลูกขอดอกไม้ดอกเล็กด้วยนะบอก มีน้อยขอปูแล้ว
อ๋อขอดอกใหญ่แล้วก็ขอดอกเล็ก
โอ้
อ่
แต่ว่า
เนาะ
า
อันนี้ใส่ผมโอเค
หญ้าก็งามนะนี่
ทีแรกมันจะมีดอกตั้งแต่ต้นเท่านี้เนาะ
ว้าน่ารักจังเลย
พอมันมีดอกมันก็ทะลุ่งทะลุ่งขึ้นเลยเนาะ
โอ้ยมึงไปโรงเรียนแล้วเหรอ
มันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆไง
แอดมินน้อยไปโรงเรียนแล้วสวยจังเลย
แต่ว่าหญ้าก็งามจะได้มานั่งถอนหญ้าแล้ว
ดอกไม้ก็สวยเข้ากับคนเนาะ
เดี๋ยวพอเสี้ยน
มันเป็น
พอ
ใช่
ผักเสี้ยนนี้นะไม่ใช่เหรอดอกไม้
อันไหนสูงที่สุดดูสิอันไหนสูงที่สุด
คอสมอสหมดอายุขัยไปเสี้ยนฝรั่งก็จะเบิกบานขึ้นมา
ตอนนี้เสี้ยนฝรั่งเริ่มเกิด
นี่ไงเสี้ยนฝรั่งทั้งนั้นเลย
ทานตะวันก็มีนะเนาะ
เสี้ยนฝรั่งเริ่มโตแล้วนะพอเจอน้ำเจอปุ๋ยเข้าไปนะฮะ
โอ้โห โอ้โหอันนี้กำลังงอก พวงอุไรของเราเหลืองอลาม
โอ้มาดูป้าดารากับป้าสมอนะคะเซลฟี่กัน
กินข้าวกี่คำนะครับ
สวยมากเลย
ไม่ได้หรอกชอบ
ค่ะชอบสวยมาก
เรื่องดอกไม้เห็นไม่ได้วิ่งใส่เลย
แล้วก็มินน้อยแล้วก็แอดเสือนะคะตอนนี้
อ่ะแต่หมอนมายังไม่รู้ว่ามีดอกไม้ตรงนี้
พี่สมรเดินแบบเลยพี่
ฮะ
ฮะ
มันเป็นทางเลย
เห็นอยู่วันแรกอ่ะไม่ได้เดิน
ป่ามีแค่นี้นะป่าโน้นใหญ่กว่านี้อีกนะ
ยังยัง
เหรอ
เอ้า
หมอยังไม่ได้ไป
เออ
แค่ตกข่าวเห็นแต่ในกล้องแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
โอ้โห
ฝั่งนู้น
ทีนี้ก็กลายเป็นดอกไม้เดินได้แล้วนะคะ
โอ้
ตอนนี้นะคะ
เออ
นี
เออ
เอ่อ
ดอกไม้เดินได้แล้
อ้าวย่าทำไมนุ่งกางเกงแบบนี้ไป
วโอ้ ย
เขาให้ใส่มันเย็น
เนอะ
หน้าหนาว
มันหน้าหนาวใส่
นี่
หน้า
ดอกไม้
ได้
หนาวก็เลยให้ใส่ได้
เดินได้แล้วลูกเอ๋ย
หน้าหนาวใส่ได้
นี่ไงเสืออันนี้ มันออกนี่คือดอกอะไรป้าดา
ตอนนี้ เส้นฝรั่งค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเม็ดของมันเต็มอยู่ในพื้นดินถ้ามีน้ำมันก็ขึ้นเลย
อ่ะกล้องนี้หน่อยยิ้มหน่อยฮิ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 
แอดมินน้อย
ฮิฮิ ฮิฮิ
เมื่อวานยายได้ยินเสียงใครร้องเอา
อารมณ์ดีอารมณ์ดีได้นอนตรงนี้
ดอกไม้ดอกไม้
จับยายหน่อย เอายายขึ้นไปหน่อยยายขึ้นไม่ได้เลยช่วยยายหน่อยโอ้ยช่วยยายหน่อย
โอ้ดึงโอ้
โอ้ยช่วยยายหน่อยลูกโอ้โหยายแก่แล้วเนาะยายขึ้นไม่ได้โอ้ยแอดมินน้อยเก่ง
ยช่วยยาย
เดี๋ยวสมองทำชื่อคือ
จังเลย ขึ้นได้
ฮะ
อืม
ขึ้นได้
ขึ้นได
ก็หนูเป็น้เด็กไง
ไม่น้อยเก่งเนาะดึงยายสมอนขึ้นได้ด้วย
อ่าเก่งเก่งมากเลยมินน้อย
เก่งจังเลยช่วยยาย หนูไม่อยากเอาเลย
ดูดูดูมาดูตรงนี้
โอ้
ลงมา
เดี๋ยวเข้าใจ ใครเป็น ว้าว สวยไหมลูก
โอ้ทำไมวันนี้คนมาส่งเยอะจังอ่ะ
สีมันกันกับเสื้อหนูเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้มีคนมาส่งเยอะจังมีน้อย
เอาขนมมาเจอพอดี
เออ
อ่า
ยายดูสิเหมือนไหมโอ้เหมือนนะนี่
เมื่อคืนขึ้นไปก็ดึกแล้วเนาะแล้วไปนั่งห่ออีกโอ้ค่อยเนี่ยพลังมาจากไหนเนี่ย
อืม
เสียงนี้สีนี้
ป้าที่บ้านนั่งห่อข้าวต้มเสือพาไปนั่งซักผ้า
ทอด เจ้าทอดอันนั้นบอกค่อยลงมามันจะทอดหมูบอก
ทอดไก่
ทอดไก่
ทอดไข่เจียว
มาส่งเยอะจังมีน้อย
เอาขนมมาเจอพอดี
เออ
อ่า
ยายดูสิเหมือนไหมโอ้เหมือนนะนี่
เมื่อคืนขึ้นไปก็ดึกแล้วเนาะแล้วไปนั่งห่ออีกค่อยเนี่ยพลังมาจากไหนเนี่ย
อืม
เสียงนี้สีนี้
ป้าที่บ้านนั่งห่อข้าวต้มเสือพาไปนั่งซักผ้า
ทอด เจ้าทอดอันนั้นบอกค่อยลงมามันจะทอดหมูบอก
ทอดไก่
ทอดไก่
ทอดไข่เจียวโป่งให้ลุงกิน
เสื้อหนูเลยนี่เสื้อขาว
ทำเสร็จปุ๊บสองเสือวิ่งเข้าก่อนเลย
สวัสดี ค่ะ แอดมินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ชิดกับ มืด
ดีใจขอบคุณนะคะที่มาส่งแอดมินขึ้นรถ
อืม
บอกสิลูกขอบคุณลุงเสือกับใครนะ
เดี๋ยวมาดูดอกไม้ใกล้ๆนะฮะ
ยาอาเบ๊บอก
สวยมากนะคุณผู้ชมนะฮะ
มาละเสือเอ้ย
โอ้เชื่อเนาะคือแบบ
เดี๋ยวรถใกล้จะมา
เราคาดไม่ถึงเลยนะว่าต้นคอสมอสโตให้เราได้เนาะ นะตอนที่เอามาปลูกเนี่ยนะฮะสูงประมาณคืบหนึ่งเองนะครับ นะสูงประมาณแค่นี้คืบเดียวนะฮะ แล้วเหมือนกับจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะฮะปลูกแบบไม่มีความหวังนะพูดกันง่ายๆนะฮะแต่ณวันนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ
ก็เข้าไปรถหนูจะมาแล้ว เสื้อหนูน่ะ
แล้วดอกก็ใหญ่ด้วยนะ FC ดูนะครับ ดูนะเดี๋ยวเอามือไปทาบให้ดูนะเห็นไหมสองดอกเนี่ยนะฮะ คู่นี้นะฮะสองดอกนี่เต็มฝ่ามือเลยนะฮะ โอ้งามนะครับ และความพิเศษก็คือเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยเต็มไปด้วยต้นเสี้ยนฝรั่งนะครับ นะเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ เราปลูกเสี้ยนฝรั่งเนาะนะแล้วก็ นะมันออกดอกนะฮะแล้วเกิดเป็นเมล็ดนะฮะแล้วเมล็ดมันก็ร่วงเนาะนะครับร่วงทิ้งไว้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พอเรารดน้ำนะฮะใส่ปุ๋ยจากการที่เราปลูกคอสมอสเสี้ยนฝรั่งก็โตขึ้นมาเนาะนะครับ ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะแน่นอนนะครับ เมื่อเรามีนะดอกคอสมอสบานให้เราเสร็จเรียบร้อยต่อไป เสี้ยนฝรั่งก็จะออกเต็มพื้นที่รับไม้ต่อเลยนะครับ นะยาวไปจนถึงนู่นแหละนะสงกรานต์เลยทีเดียวเนาะนะครับคอสมอสเนี่ยน่าจะออกดอกไปจนถึงวาเลนไทน์นะหลังจากนั้นก็นี่นะครับเสี้ยนฝรั่งออกดอกไปยาวไปถึงสงกรานต์นะฮะ พอเหมาะพอดีเป๊ะนะครับ โอ้สวยสวยสวยคุณผู้ชมสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยสวยมากๆเลย มีน้อยมายืนตรงนี้ลูกมายืนอยู่ตรงนี้ลุงเสือจะถ่ายนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ
ช่องไปตามหมายเลข
อ๋ออันนี้เซลฟี่ใช่ไหมวิ่งเซลฟี่
โอ้สวยเนาะ
มาแล้วมิน อ่ะลูกเสือเร็วๆลูกเสือเร็วๆ
มาแล้วเหรอ รถนักเรียนมาแล้ว
รถมาแล้วลูก
รถนักเรียนมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะจำให้หน่อยเดี๋ยวน้องแก้มป่องร้องมันจะ
ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวน้องแก้มป่องร้องเดี๋ยวเสือไปเองมา
อ่ะไป นั่นแหละ อ่ะเสือไป
ไปเดี๋ยวลงไปส่ง โอ้ยคนเก่งคนเก่ง
อ่ะกระเป๋า ไป
เสือพาไป โอ้ ส่งถึงหน้าประตูเลยบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บายค่ะบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย โอ้ยน่ารักจัง ในที่สุดก็ไปแล้ว ในที่สุดก็ไปแล้ว
แก้มป่องนั้นนะ
น้องไม่มาวันนี้
ว่าเลย
น้องแก้มป่องร้องไห้เก่งไม่มาเรียน วันนี้น้องแก้มป่องขาดเรียน
ยังไม่รู้ก็นั่งตรงประตู
ตรงประตูถ้า
จะลงอย่างเดียวไงน้องแก้มป่อง
มันไม่มีน้องเขาจะ ร้องทั้งวันเลยนะ
แล้วไอ้มิ้นน้อยก็จะร้องตาม
มีน้องไม่ร้องมีน้องก็ยิ้มแย่ๆ เคลียร์พื้นที่
ตามสบายเลยยายายายก็จะลงคลิปก่อน ยายต้องตัดคลิปก่อนเพราะว่าคลิปมันในนั้น คลิปถ่ายโล่งๆ
โอ้ดอกดาวเรืองสวยมากตอนนี้บานเต็มที่เลย
วันนั้นยังมาไม่บานั
ว นนั้นยังบานไม่เต็มร้อยนะวันนั้นยัง
แล้วตรงนี้เขาเอาออกไหม
80-90 ไม่เอาออก
เอาออกไปข้างบนใช่ไหม
ข้างบนเพราะมันรดน้ำลำบาก
เอาออกข้างบนเอาไปไว้ไหนอะ
เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอาดอกดาวเรืองข้างบนไปทงลงไว้ตรงไหน
สวยนะเนี่ย
น่าจะเป็นเย็นนี้แหละวันนี้เช้านี้เดี๋ยวไปเก็บพรมก่อนนะคุณผู้ชมนะ